แน่นอนว่าการเล่นวิดีโอเกม พวกเรารักที่จะหลุดเข้าไปในโลกแห่งจินตนาการ เราจะได้สวมบทบาทเป็นฮีโร่ เป็นนักฆ่า หรือเป็นเทพเจ้า ผู้พัฒนาก็มักจะใส่ไอเดียที่มันอาจจะดูเกินจริงไปนิดหน่อย เพื่อเสริมสร้างความสนุกและความอินให้กับเรามากยิ่งขึ้น บางทีกฎความสมเหตุสมผลก็ต้องถูกตัดทิ้งออกไปเยอะมากๆ มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ คือการทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้นะ แต่เพราะเรารักเกมพวกนี้มากๆ จนยอมหลับหูหลับตาเชื่อ แล้วก็ตัดความสมเหตุสมผลมันออกไป แต่ว่าในวิดีโอนี้เรามาลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่ามันมีวิดีโอเกมอะไรบ้างที่มีการตัดความสมเหตุสมผลในเรื่องของความเป็นจริงออกไป และพวกเราเนี่ยแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ มีคนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ในช่องเราที่ดูคลิป มันจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับ โอเค แล้วเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย Resident Evil สี่ Resident Evil สี่ เป็นเกม Survival Horror พัฒนาโดยทาง Capcom ตัวเกมมีภาค Original ที่วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันห้า และตัวเกมก็มีเวอร์ชันรีเมคที่วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม ในเรื่องของเกมภาคนี้เราจะรับบทเป็น Leon S. Kennedy ตัวละครเอกจากเกมภาคแรก เขาเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษที่ต้องไปช่วยลูกสาวประธานาธิบดี ที่ถูกลักพาตัวไปยังหมู่บ้านลึกลับในสเปน ซึ่งในหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยคนติดเชื้อปรสิตลาสพากัส แน่นอนว่าเรื่องความสยองขวัญบรรยากาศของเกมทำออกมาได้ดีมากๆ แน่นอนว่าเกมเหล่านี้เนี่ยความสมเหตุสมผลมันไม่ได้มีเยอะมาก กระสุน drop จากซอมบี้ กระสุน drop จากกล่องอะไรอย่างเงี้ยไปเป็นเรื่องปกติที่เราเข้าใจได้เพราะว่ามันคือความสนุกของเกม แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะดูไม่สมเหตุสมผล และดูไม่ค่อยเข้ากับธีมของเกมนี้เท่าไหร่ ก็คือระบบ The Merchant หรือพ่อค้า ที่เขาจะมีของมาขายเราในช่วงหนึ่งของเกมอยู่ตลอดเวลา ลองคิดสิครับว่าอยู่ดีๆคุณไปที่หมู่บ้านแปลกๆ แล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาขายอาวุธปืนให้คุณ แน่นอนว่าในแง่ของความสนุกของเกมเนี่ยเราก็เข้าใจได้ เพราะมันทำให้เกมมีความต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้เรามีทรัพยากรมากพอในการไปจัดการกับศัตรู แต่สิ่งที่มันตลกมากกว่านี้ก็คือทาง The Merchant เนี่ยนอกจากที่เขาจะขายของให้เรา เขายังมีการรับซื้อของด้วย และของที่เขารับซื้อเนี่ยก็แปลกๆทั้งนั้นครับ มีกระทั่งไข่ไก่ที่เก็บมาจากพื้น งูเป็นๆ ปลาเน่า หรือเครื่องประดับสกปรกที่ตกในบ่อโคลน การเป็นพ่อค้าเถื่อนในดงซอมบี้ การจะรับซื้ออะไรพวกนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไร แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะหาความสมเหตุสมผลให้เขา การที่เขาอยู่ในเมืองวิปริตแบบนี้ เขาจะรับซื้อของแปลกๆ ก็คงจะไม่แปลกมั้ง <laughs> God of War เรามาพูดถึงชายที่แข็งแกร่งในจักรวาล PlayStation กันหน่อยดีกว่าครับ กับเทพเจ้าสงครามเครโทสจากซีรีส์ God of War ในกรณีนี้เราจะพูดถึงเกม God of War ในยุคใหม่นะครับ ตัวเกมพัฒนาโดยทาง Santa Monica วางจำหน่ายบนเครื่อง พี เอส สี่ แล้วก็ พี เอส ห้า ภายในเกมนี้เราจะได้เห็นศักยภาพของเครโทสที่เป็นเทพเจ้าอย่างแท้จริง เขามีความแข็งแกร่งมาก เขาสามารถยกวิหารที่มีน้ำหนักล้านตันด้วยมือเปล่า ต่อยภูเขาจนแตก ต่อสู้กับศัตรูจนแผ่นดินแยก พละกำลังของเคโทสนะครับคือระดับพระเจ้าเลย แต่ว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเขาไม่ใช่เทพเจ้าอันน่ากลัว แต่มันคือประตูไม้ธรรมดา คือมันคือเรื่องโจ๊กที่แฟนล้อกันมาตลอดครับ ที่เครโทสสามารถสังหารซุสราชาแห่งทวยเทพได้ แต่ถ้าเขายืนอยู่หน้าประตูไม้บานหนึ่งที่ล็อกอยู่ หรือประตูที่มีเถาวัลย์อยู่นิดหน่อย เขาจะเดินผ่านไปไม่ได้ แทนที่ในความเป็นจริงหรือความสมเหตุสมผล ที่เครโทสเราน่าจะสามารถต่อยประตูไม้เหล่านั้นให้พังภายในหมัดเดียวได้อย่างสบายๆ แต่มันคือกลไกของเกมแหละเข้าใจได้ เราต้องเดินอ้อมโลกเพื่อหากุญแจ หรือแก้ปริศนาหมุนกลไกงี่เง่า หรือต้องไปหาขวานมาปาใส่จุดล็อก จริงๆ การทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นะครับ มันไม่ใช่ว่าผู้พัฒนาไม่อยากทำหรอก แต่ว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่า gatekeep หรือการกั้นพื้นที่ไว้ไม่ให้ผู้เล่นไปยังบางจุด เพราะยังไม่ถึงเวลาไป แต่มันอาจจะขัดแย้งในเรื่องของความรู้สึกบ้าง ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่า Ludonarrative Dissonance หรือที่แปลเป็นไทยว่าความขัดแย้งระหว่าง gameplay กับการเล่าเรื่อง ลองนึกภาพนะครับ เครโทสบ่นให้กับลูกชายฟังว่าข้าทำลายประตูนี้ไม่ได้ เราต้องหากุญแจ ในขณะที่ก่อนหน้านี้พี่โลนเพิ่งจัดการกับศัตรูสุดโหดไป สงสัยพี่เครโทสอาจจะรักธรรมชาติไม่อยากทำลายสิ่งแวดล้อมมั้ง Hitman ลองคิดดูครับว่านักฆ่าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆ แต่ดันไม่มีใครจำได้กับ Agent สี่สิบเจ็ด ซีรีส์ Hitman เป็นซีรีส์ที่พัฒนาโดยทาง ไอ โอ Interactive เราจะได้รับบทเป็น Agent สี่สิบเจ็ด นักฆ่าที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมจากองค์กร ไอ ซี เอ ที่เขาต้องเดินทางไปทั่วโลกเพื่อสังหารเป้าหมายระดับสูง จุดเด่นของเกม Hitman ก็คือ Social Stealth หรือการพรางตัวในสังคม Agent สี่สิบเจ็ด นะครับเป็นคนที่สามารถปลอมตัวได้เก่งมาก คุณสามารถปลอมตัวเป็นพ่อครัว ช่างไฟ บอดี้การ์ด หรือแม้แต่นายแบบเพื่อเข้าถึงตัวเป้าหมาย แต่ความไม่สมเหตุสมผลของเกมนี้มันอยู่ที่ตัวเขาเลยครับ เพราะตามหลักการแล้วสายลับหรือนักฆ่าควรจะมีหน้าตาที่จืดชืด กลมกลืนหรือลืมง่าย แต่บุคลิกของ Agent สี่สิบเจ็ด ก็คือ เขามีหัวโล้นเตี้ยงโกลน มีบาร์โค้ดสักอยู่ท้ายทอย รูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาที่ดูดุร้าย เย็นชา และเหมือนฆาตกรอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันตลกก็คือ เอ็น พี ซี หรือว่าตัวละครในเกมตาบอดกันหมดเลย คุณสามารถเดินเข้าไปในบาร์ปาร์ตี้ โดยใส่ชุดมัสคอต ใส่ชุดเด็กเสิร์ฟ หรือการเป็นพ่อครัว ขอแค่คุณใส่ชุดที่ถูกต้อง คนในเกมจะมองข้ามหน้าตาที่โคตรจะเด่นของคุณไปทันที ลองนึกภาพตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าหากว่าคุณเห็นชายหัวโล้น มีบาร์โค้ดที่หัวหน้าตาน่ากลัว เดินเข้ามาเสิร์ฟอาหารให้คุณ คุณจะไม่สงสัยหน่อยเหรอครับ ถึงแม้ว่าในเกมจะพยายามอธิบายว่า Agent สี่สิบเจ็ด เป็นสุดยอดนักแสดงที่ปรับเปลี่ยนบุคลิกได้ แต่เอาจริงๆเถอะครับ บุคลิกแบบนี้เนี่ย ถ้าให้พูดถึงความสมเหตุสมผลมันค่อนข้างเด่นเกินไป Tomb Raider Tomb Raider คือหนึ่งในแฟรนไชส์ที่เก่าแก่ที่สุด เริ่มต้นตั้งแต่ยุค PlayStation วัน แต่เราจะมาพูดถึงภาคฉบับ reboot ไตรภาค ที่ภาคแรกวางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสิบสาม เนื้อเรื่องฉบับ reboot นี้จะเล่าเรื่องราวถึงลาร่าครอฟในตอนที่เธอเป็นวัยสาว ในภาคแรก เธอต้องเอาชีวิตรอดจากเกาะลึกลับยามาไต เพื่อเติบโตเป็นนักล่าสมบัติผู้ยิ่งใหญ่ ตัวเกมจะเน้นการสำรวจ การปีนป่าย การแก้ปริศนา สุสานโบราณ ที่ถูกปิดตายมานานหลายร้อยหลายพันปี แต่คำว่าปิดตายนี่แหละครับที่มันคือประเด็น ในเกมจะบอกเราเสมอว่าสุสานนี้ไม่เคยมีใครย่างกรายเข้ามา นับตั้งแต่สมัยอาณาจักรโบราณล่มสลาย หรือจะพูดเป็นในว่ามันไม่มีมนุษย์คนไหนเข้ามาที่นี่เป็นเวลา ห้าร้อย ปีแล้ว แน่นอนว่าตัวเนื้อเรื่องเกมมันก็ทำให้เกมดูขลังใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่ามันมีจุดที่ไม่สมเหตุสมผลและมันก็น่าตลกที่พออมยิ้มได้เล็กน้อย เพราะว่าภายในดินแดนแห่งนั้น มันกลับมีคบเพลิงที่ถูกจุดอย่างสว่างไสว จุดอยู่ตลอดทางเดิน มีใครจุด ซึ่งไฟเนี่ยมันติดอยู่ได้ยังไงเป็นร้อยปีโดยเชื้อเพลิงไม่หมด หรือมันอาจจะมีผีคอยเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้มั้ง หรือว่ากับดักของเกมนี้ที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม กลไกไม้ เชือก ที่ไม่ควรผุพังไปตามกาลเวลา แต่ในเกมมันยังดีอยู่ แข็งแรงเหมือนเพิ่งติดมาเมื่อวาน แน่นอนว่าในบางครั้งทางเนื้อเรื่องอาจจะมีการพูดว่าเหล่าตัวร้าย Trinity อาจจะเข้ามาก่อนเรา แต่มันก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับที่ตัวลาล่าเนี่ยเข้ามาคนแรก แต่ไฟก็ยังติดอยู่ดี แน่นอนว่ากลไกนี้มันเป็นเรื่องที่นักออกแบบจะต้องใส่แสงไฟเข้ามาเพื่อให้ผู้เล่นมองเห็นทาง การใส่กับดักเข้ามาเพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับผู้เล่น ซึ่งมันเข้าใจได้แน่นอน เพียงแค่มาย้อนคิดแล้วมันก็ขำแค่นั้นเอง Death Stranding สอง ถ้าให้พูดถึงเกมของคุณฮิเดโอะ โคจิมะ หลายๆอย่างมันค่อนข้างอยู่เหนือกฎเกณฑ์ แน่นอนว่าเราเองก็คงไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความสมเหตุสมผลของมันเท่าไหร่ Death Stranding สอง On the Beach เป็นเกมที่พัฒนาโดยทาง Kojima Production ลงให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ ในจักรวาลของ Death Stranding จะเล่าเรื่องราวของโลกที่ล่มสลายจากปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ โดยในเกมภาคนี้ตัวละครเอกแซมพอตเตอร์ เขาต้องเดินทางออกไปนอกสหรัฐเพื่อทำการเชื่อมทวีปใหม่ และในเกม Death Stranding สอง นะครับจะมีการกลับมาของตัวละครร้ายในเกมภาคแรก อย่างตัวละครฮิก ซึ่งในเกมภาคแรกเนี่ยเขาจะใส่ชุดเหมือนยมทูตหน่อย เป็นชุดกันฝน มีหน้ากากกะโหลกสีทองดูน่ากลัว แต่ว่าในเกมภาคสองนี้เขากลับมาในลุคของล็อกเกอร์ มีการแต่งหน้าแบบวงล็อก และอาวุธของเขาก็คือกีตาร์ไฟฟ้า ที่เขาสามารถยิงสายฟ้าและพ่นไฟได้ แน่นอนว่าในโลกของจินตนาการเนี่ยมันทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าให้เราดูถึงความสมเหตุสมผลกับเนื้อเรื่องและโครงเรื่องของเกม Death Stranding ในโลกที่ทรัพยากรขาดแคลน การเดินทางยากลำบาก การที่ตัวละครร้ายจะไปพัฒนาอาวุธกีตาร์ต่อสู้เนี่ย มันค่อนข้างแปลกสุดๆ เอาจริงๆ เหตุผลจริงๆของเรื่องนี้ก็คือความติสต์ล้วนๆของคุณฮิเดโอะโคจิมะครับ เพราะว่าคุณฮิเดโอะโคจิมะเปิดเผยว่าการใส่กีตาร์เข้ามาก็เพราะว่าเขาเห็นนักแสดงอย่างคุณทอยเบเกอร์ที่ให้บทตัวละครนี้เล่นกีตาร์ในช่อง YouTube ช่วงโควิด และรู้สึกว่ามันเท่ดี เขาก็เลยจับยัดใส่มาเลยครับ ไม่สนใจความสมเหตุสมผลใดๆทั้งสิ้น มันคือกฎแห่งความเท่ ไม่ต้องถามหาตรรกะ ไม่ต้องถามว่ามันทำงานยังไงในทางวิศวกรรม ทำไมต้องเป็นกีตาร์ รู้แค่ว่ามันเท่ และโคจิมะอยากทำก็พอ Tom Clancy Splinter Cell Tom Clancy Splinter Cell เป็นเกมแนวลอบเร้น พัฒนาโดยทาง Ubisoft ภาคแรกออกมาในปี สองพันสอง เราจะได้เล่นเป็นแซมฟิชเชอร์ สายลับหน่วย Third Echelon จุดเด่นของเกมนี้ก็คือแสงและเงา คุณต้องซ่อนตัวในเงามืด ยิงหลอดไฟให้ดับเพื่อไม่ให้ศัตรูมองเห็น gameplay เน้นความเงียบเชียบและลอบเร้นขั้นสูงสุด ซึ่งอุปกรณ์คู่กายที่เป็นสัญลักษณ์ของแซมฟิชเชอร์ก็คือ Multi Vision Goggle ซึ่งเป็นแว่นสามเลนที่ช่วยให้แซมฟิชเชอร์มองเห็นในที่มืด และมองเห็นความร้อน แน่นอนว่าอุปกรณ์ของแซมฟิชเชอร์เนี่ยมันเท่มากๆ แต่ทว่าไอ้หมวก Goggle นี่แหละครับมันค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลที่สุดเลย เพราะว่าถ้าหากว่าแซมฟิชเชอร์เปิดใช้งาน ตัวแว่นนี้มันจะเปล่งแสงสีเขียวสว่างจ้าออกมาจากตาของแซม ลองคิดดูสิครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นสายลับที่พยายามจะซ่อนตัวในที่มืด ศัตรูมองไม่เห็นคุณ แต่ทว่ามันกลับมีไฟสีเขียวสามดวง เด่นลอยอยู่กลางห้อง นี่มันคือเป้านิ่งชัดๆเลย ในความเป็นจริงอุปกรณ์ Night Vision ทางทหาร มันต้องไม่เปล่งแสงออกมา การที่มีไฟสีเขียวสองหน้า มันคือการบอกศัตรูว่า เฮ้ย ฉันอยู่นี่ ยิงฉันสิ แน่นอนว่าทางทีมพัฒนา Ubisoft ก็เคยยอมรับเรื่องนี้ว่า มันไม่สมจริงเลยครับ แต่พวกเขาจำเป็นต้องทำ เพื่อให้ผู้เล่นรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในความมืด และเพื่อสร้าง iconic look ให้กับตัวละคร ถ้าหากว่าตัวละครแซมฟิชเชอร์ไม่มีจุดไฟสามดวง ตรงอุปกรณ์ของเขา ตัวละครของเขาอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นเลยก็ได้ ยากุซ่า และอันดับที่หนึ่งก็คือ ราชาแห่งความย้อนแย้ง ตำนานแห่งย่านคามุโรโจ เกมซีรีส์ยากุซ่า กับตัวละครเอกคิริวคาซุมะ เกมยากุซ่าพัฒนาโดยทางค่ายริวกาโกทุโกสตูดิโอ ภาคแรกวางจำหน่ายในปี สองพันห้า บนเครื่อง เพลย์ สอง ตัวเกมนี้จะเล่าเรื่องราวของโลกใต้ดินของยากุซ่า ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเข้มข้น ดราม่าหนักหน่วง ติดตามตัวละครเอกคิริวคาซุมะ สมาชิกยากุซ่าในตระกูลโดจิมะ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมยากุซ่า ตัวละครคิริวคาซุมะ เขาต้องเป็นตัวละครที่ทุกคนหลงรักแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยากุซ่า แต่เขาก็ยังมีศีลธรรม เขาเป็นยากุซ่าที่มีคุณธรรม เขาไม่เคยฆ่าคน เขาแค่สั่งสอนให้ศัตรูหลาบจำ และไม่เคยพรากชีวิตใคร แน่นอนว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยคิริวคาซึมะเป็นตัวละครที่เท่และก็มีคุณธรรมที่สุดเลย แต่ทว่าใน gameplay มันกลับไม่สมเหตุสมผลอย่างมาก เพราะว่า gameplay ในการต่อสู้กับทางศัตรูทุกคนรอดตายจากเนื้อมือของคาซึมะได้ยังไง เพราะสิ่งที่เขาทำใน gameplay มีกระทั่งจับศัตรูฟาดกับเสาไฟฟ้าเต็มแรง เอาดาบคาตานะแทงท้อง ยิงปืนใส่คน จับคนโยนลงมาจากตึกชั้นสอง เอาไมโครเวฟยัดหัวศัตรู แล้วก็เปิดเครื่องอะไรแบบเนี้ย คือถ้าให้พูดถึงความสมเหตุสมผล ถ้าหากว่าไม่ตาย ก็พิการถาวรนะครับ คือนี่มันเป็นมีมสุดตลกในวงการเกมนะครับ มันคือความแตกต่างระหว่าง cutscene story ที่คิริวดูเป็นคนดีไม่ยอมจัดการใคร แต่ gameplay เขาคือเครื่องจักรสังหารเลยครับ จริงๆ แล้วเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะครับ มันคือวิดีโอเกม logic เป็นตรรกะในวิดีโอเกมที่ถูกสร้างมาเพื่อความสนุก เพื่อความลื่นไหลในการเล่น ลองคิดสิครับว่าถ้าหากว่าทุกเกมมันสมจริงไปหมด ตัวเกมมันจะน่าเบื่อขนาดไหน ตัวเกมที่มันเน้น roleplay มันก็มี แต่มันก็ควรจะอยู่ในหมวดหมู่สำหรับคนที่ต้องการเล่น อยากเล่นเกมสยองขวัญ อยากเล่นเกมแอคชั่น แต่ถ้าต้องมานั่งคิดถึงตรรกะความเป็นจริง ตัวเกมมันอาจจะไม่สนุกก็ได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีตรรกะของวิดีโอเกมไหน ที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผล แต่เราเลือกที่จะมองข้ามมันไปอีกบ้าง ทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ทางด้านล่างได้เลยครับ ก็โอเคครับผมแล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็ทางผมเองก็ขอขอบคุณคนที่สมัคร Membership มาให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากเลย